Home Around คลิปนี้ไหมพามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ที่ให้ space ใหญ่ถึง สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร กับซีรีส์ใหม่ Japanese Style บนทำเลสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศ ที่ใกล้ทางด่วนถึง สอง สายในราคาเริ่มต้น สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับใหม่นะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่โครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ เป็นโครงการใหม่ล่าสุดเลยจาก เอ พี ไทยแลนด์ นะคะ พาทุกคนมาสัมผัสบ้านหลังใหญ่ ซีรีส์ใหม่ Japanese Style ที่มีความมินิมอลกับฟังก์ชันที่ไม่มินิมอลเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์รองรับทุกการอยู่อาศัยของคนรุ่นใหม่ได้ กับโครงการที่สวยและเดินทางสะดวกเพราะว่าใกล้ทางด่วนถึง สอง สาย แล้วก็เดินทางไปพระรามสาม สาทรรวมถึงบางนาได้แบบสะดวกสบายด้วยค่ะ ที่เดินทางได้สะดวกแบบนี้เพราะว่าตัวโครงการอยู่ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ หรือรู้จักกันดีในชื่อของซอยประชาสามัคคีค่ะ การเดินทางสะดวกจริงๆนะคะ เพราะว่าเข้าออกโครงการได้ทั้งถนนประชาอุทิศ และลัดเลาะไปเชื่อมกับถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกฝั่งใต้ได้ง่ายเลย อยู่ที่โครงการนี้ค่ะ เดินทางเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวกมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นแล้วก็ลงทางด่วนถึง สอง สายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนเฉลิมมหานครด่านสุขสวัสดิ์และทางด่วนกาญจนาภิเษกด่านบางครุนอกจากนี้ยังสามารถใช้วงแหวนอุตสาหกรรมเพื่อเชื่อมต่อเข้าโซน ซี บี ดี อย่างพระรามสาม สาทร สีลม อันนี้สะดวกเลยค่ะ ในอนาคตมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะมาอยู่ใกล้ๆกับโครงการด้วย ซึ่งสถานีที่อยู่ใกล้ก็คือสถานีครุในนั่นเองค่ะ และรอบๆโครงการยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตที่ครบ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ก็มีห้างสรรพสินค้าให้เลือกทั้งทางเส้นถนนพระรามสอง และถนนพระรามสามเลยค่ะแค่นี้ยังไม่พอนะคะ ในซอยประชาอุทิศ เก้าสิบ เนี่ยก็ยังมีไฮเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ที่รายล้อมไปด้วยร้านอาหาร แล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ รวมถึงร้านสะดวกซื้ออีกหลายแห่งด้วยกัน ส่วนสถาบันการศึกษาดังๆในย่านนี้ก็มีหลายแห่งค่ะ ตั้งแต่ประถมไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเรียกว่าครบเลย สุดท้ายแล้วค่ะ โรงพยาบาลขาดไม่ได้เลย ที่อยู่ใกล้กับโครงการก็จะมีโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานนะคะ อย่างโรงพยาบาลบางประกอก สาม และโรงพยาบาลเปาโลพระประแดง อยู่ใกล้ๆกับโครงการเลยค่ะ เมื่อมาถึงโครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ เราก็จะเจอกับ main gate สวยๆ ที่ทันสมัยแบบนี้นะคะ ไม่บอกเลยว่าที่นี่ไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวทุกคนค่ะ มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยที่มีทั้งรปภแล้วก็กล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีระบบคัดสรรนะคะ ซึ่งทาง เอ พี Thailand เนี่ยเขานำระบบนี้เข้ามาเพื่อ support ดูแล แล้วก็อำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกบ้าน นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยให้อีกด้วยค่ะและการเข้าออกนะคะของลูกบ้านที่นี่จะเข้าออกด้วยการอ่านป้ายทะเบียนรถนั่นเอง ประตูรั้วก็จะทำการเปิดแบบอัตโนมัตินะคะ ส่วน visitor นะคะต้องทำการแลกบัตรไว้ที่รปภค่ะ และในบางครั้งเนี่ยนะคะอาจจะมี visitor หรือว่าผู้มาติดต่อเนี่ยนะทำการนัดหมายกับลูกบ้านเอาไว้แล้วนะคะ ลูกบ้านก็สามารถที่จะกดอนุญาตให้ผู้มาติดต่อเนี่ยเข้าโครงการได้เลยค่ะ โดยกดผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง ซึ่งเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้ทั้งลูกบ้านและผู้มาติดต่อค่ะ และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือคลับเฮาส์ค่ะทุกคนสำหรับโครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ เนี่ยเขานำคลับเฮาส์มาไว้โซนด้านหน้าของโครงการเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยนะคะสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างทั่วถึงคลับเฮาส์ของที่นี่ค่ะเขาเป็นคลับเฮาส์ชั้นเดียวนะคะจัดวางฟังก์ชันไว้เหมาะสำหรับการใช้งาน แล้วก็เหมาะสำหรับวันพักผ่อนและวันหยุดของลูกบ้านจริงๆนะคะ ทุกพื้นที่ในคลับเฮาส์ใช้งานได้จริงมากๆเลยทุกคนค่ะ แล้วใช้งานได้อย่างสะดวกด้วยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยเขาจะมี ramp ทางลาดเอาไว้ให้ ผู้สูงอายุหรือว่าเด็กๆที่ใช้พวกวีลแชร์หรือรถเข็นเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยด้านหน้าเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ ทุกคนสระตรงนี้เขาจะแยกระหว่างสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่เอาไว้ให้ นอกจากนี้นะคะจะมีที่นั่งพักผ่อนค่ะ เขาเรียกว่า co-creative space นะคะ นั่งทำงานหรือว่าบางครั้งเราจะนั่งดูลูกๆ หรือว่าเด็กๆ รวมถึงสมาชิกในครอบครัวของเราทำกิจกรรมด้านหน้านี้ก็ได้ ส่วนด้านในค่ะ ใครที่ชอบออกกำลังกายนอกจากว่ายน้ำแล้วเขาก็จะมีฟิตเนสด้วย cardio แล้วก็ weight training ได้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ส่วนกลางเขายังมีพื้นที่ของ Green Connection อีกด้วยค่ะ เขาจะเป็นสวนสีเขียวขนาดใหญ่ที่ทาง เอ พี ไทยแลนด์ เนี่ยนะเขาได้ปลูกลงต้นไม้ขนาดใหญ่เอาไว้ให้นะคะเพื่อเพิ่มความร่มรื่น เพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ตรงนั้น ถ้าเราจะเดินพักผ่อนยามเย็นจะสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ หรือว่าจะออกกำลังกายกลางแจ้งก็สามารถทำได้ ที่โครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ หมายบอกเลยนะว่าเขาจัดเต็มให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยรวมถึง Facility ส่วนกลาง ค่าส่วนกลางแค่ ยี่สิบเก้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ ตัวโครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ ค่ะ เขาพัฒนาบนที่ดินประมาณ หกสิบเอ็ด ไร่ เป็นบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ Japanese Style ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก ยูนิตด้วยกันนะคะ รูปแบบบ้านเนี่ยมีให้เลือก หก แบบไปเลยค่ะ ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันแน่นอนเลยค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขยาย มีฟังก์ชันตั้งแต่ สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงห้า ห้องน้ำ หนึ่งถึงสอง ห้องพักผ่อน และ สองถึงสาม ที่จอดรถค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือแบบบ้านที่ชื่อว่าชีเซนค่ะ ไทยนี้แหละหมายจะพาทุกคนมาดูนะคะ แปลงที่ดินมาตรฐานของแบบบ้านชิเซนจะเริ่มอยู่ที่ หกสิบสอง ตารางวาขึ้นไปค่ะ พื้นที่ใช้สอยคือ สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง living หนึ่ง โซนซักรีดนะคะ แล้วก็จอดรถได้ สาม คันค่ะ แบบบ้านชีเซนนะคะ จอดรถในร่มได้เลยนะคะถึง สาม คันค่ะทุกคน แล้วที่จอดรถที่นี่เนี่ยนะคะ ทางโครงการอ่ะเขาก็คิดเผื่อมาแล้วได้น่ารักมากๆเลย เพราะว่าคนส่วนใหญ่อ่ะจะต้องมีชั้นเก็บรองเท้าใช่ไหมไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะค่ะ ทางโครงการนะคะเขาจึงออกแบบบริเวณชั้นเก็บรองเท้าด้านหน้าเอาไว้ให้ลูกบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งใส่รองเท้าเก็บแล้วก็ถอดรองเท้าบริเวณนี้ได้เลยอยู่ในร่มด้วยค่ะ ติดกันที่เห็นตรงนี้นะคะเขาจะเป็นห้องเก็บของค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีห้องเก็บของแค่ด้านหน้านี้นะคะเขายังมีด้านในด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่แบบอาจจะมีพวกคราบน้ำมันบันได อุปกรณ์ทำสวนอุปกรณ์ล้างรถต่างๆ ไว้ข้างหน้าเลยค่ะ ส่วนห้องเก็บของด้านในก็ไว้เก็บของชิ้นใหญ่ ๆ ในบ้านของเรานั่นเองนะคะ แล้วประตูทางเข้าที่นี่เขามีให้สองทางด้วยกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นทางเข้าที่เชื่อมจากบริเวณที่จอดรถนั่นเองก็สะดวกสบายค่ะ เวลาที่คนเราส่วนใหญ่จอดรถเนาะนิยมจะเข้าบริเวณนี้นะคะ ประตูเนี่ยจึงใช้งานสำคัญมากๆเลย ส่วนประตูทางเข้าหลักของบ้านเป็นหน้าเป็นตาให้กับบ้านอยู่ด้านนี้ค่ะ ประตูทางเข้าหลักของแบบบ้านชิเซนนะคะ จะอยู่ใต้ชายคาด้านหน้าบ้านตรงนี้เขาจะมีพื้นกระเบื้องนะคะ หรือว่าเฉลียงเนี่ยยื่นออกมาให้แบบในบ้านตัวอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนประตูเนี่ยจะมีความเป็นส่วนตัวเพราะเขาให้เป็นประตูบานปิดค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ด้านข้างที่เห็นตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่เกือบจะเท่าประตูเลยนะทุกคน ตรงนี้จะช่วยให้แสงสว่างกับโซน living ของเราไปพาเข้าไปดูด้านในบ้านของแบบบ้านชิเซนกันดีกว่าค่ะ นี่คือด้านในของแบบบ้านชิเซนค่ะทุกคนอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีผสมผสานของความมินิมอลแต่ว่าฟังก์ชันในบ้านไม่มินิมอลเลยค่ะทุกคน เพราะว่าเขาเนี่ยให้ space แล้วก็ฟังก์ชันใหญ่ๆ กว้างๆนะเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่เลยค่ะ type นี้นะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยมาเห็นของจริงนะไหมจะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาจะให้ floor to ceiling นะคะที่สูงโปร่งอยู่ที่ สองจุดหก เมตร แค่นั้นไม่พอค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะของชั้นล่างบริเวณโซน living ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีแสงสว่างจากธรรมชาติที่เข้ามาได้ดีมากและมีความโปร่งนั่นเพราะว่าด้านหน้าตรงนี้ค่ะเขามีหน้าต่างบานใหญ่นะคะ จริงๆอ่ะไซส์ใหญ่ขนาดนี้มันเหมือนเป็นอีกหนึ่งประตูส่วนของ living ได้เลยนะ แต่ว่ามันอยู่โซนด้านหน้า และมีกระจกเข้ามุมค่ะ ส่วนด้านข้างอะค่ะเขาก็จะมีหน้าต่างขนาดใหญ่เหมือนกันเรียกว่าเกือบจะเต็มเลยนะคะสำหรับพื้นที่เพื่อให้เราเนี่ยได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติแล้วก็สวนด้านข้างบ้านของเรานั่นเอง ทีนี้พอแสงสว่างในบ้านดี feel ในบ้านก็ดีตามไปด้วยค่ะสำหรับพื้นของชั้นล่างเนี่ยนะคะ จะให้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโตไซส์ขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ พื้นเนี่ยจริงๆอ่ะไหมจะชอบมากเป็นพิเศษ เพราะว่าเราดูแลทำความสะอาดง่ายพื้นกระเบื้องอ่ะแล้วเวลาที่เราจะปูพรมใช่ไหมมันก็จะเปลี่ยน feel ของชั้นล่างไปเลยนะคะ อย่าง living ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นพื้นที่ไว้สำหรับดูหนังต้องการทีวีจอใหญ่ๆ ไว้ดูให้เต็มตาค่ะ ผนังด้านนี้ติดตั้งทีวี ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปได้เลยค่ะ เราจะบิวเป็นชั้นวางทีวีเต็มผนังแบบนี้ก็ได้เนาะโซฟาค่ะ สามถึงสี่ ที่นั่งไซส์ตัว L ได้เลย Coffee Table ไซส์ใหญ่ๆ วางลงไปตรงกลางกำลังดีค่ะ มี armchair อีกสักหนึ่งทำให้ living นี้ลงตัวมากๆนะคะ เชื่อมต่อกับ living ค่ะ มาดูพื้นที่ของ dining กันต่อค่ะ เชื่อมต่อจาก living ค่ะ จะเป็นพื้นที่ของ dining นะคะ ที่เนี่ยลักษณะบ้านของเขาว่าจะเป็นบ้านหน้ากว้าง เพราะฉะนั้นนะพื้นที่ที่จะวางโต๊ะทานข้าวค่ะ สามารถวางโต๊ะทานข้าวนะทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าไซส์ใหญ่ๆ แบบในบ้านตัวอย่างได้เลยค่ะ หกถึงแปด ที่นั่งกำลังดีมากๆเลยนะคะ แล้ววันไหนถ้าบ้านเรามีปาร์ตี้ไหมแนะนำเลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้ค่ะเขามีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่นะคะ เปิดออกไปค่ะทำบาร์บีคิวข้างบ้านได้เลย หรือว่าบางครั้งเนี่ยเด็กๆเล่นอยู่ข้างบ้านแล้วอาจจะแบบวิ่งเข้าวิ่งออกมาทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ แล้วโต๊ะทานข้าวค่ะ ถ้าเราอยากจะเพิ่ม feeling ของบ้านนะ mood and tone ให้ดีขึ้น ให้ดูอบอุ่นมากขึ้นนะคะ ก็ติด chandelier ไว้บริเวณนี้ได้เลยนะคะกำลังดีค่ะ ผนังด้านหลังตรงนี้เป็นผนังใหญ่ๆขนาดนี้เนี่ยนะคะ เราหากรอบรูปสวยๆเก๋ๆวางไว้ได้เลยค่ะ เชื่อมต่อกันนะคะกับ dining ค่ะ ทางโครงการเขาออกแบบมาให้เป็นพื้นที่ของห้องครัวนั่นเองนะคะ ห้องครัวที่นี่เป็นครัวปิดค่ะ ห้องครัวปิดค่ะเหมาะสำหรับการทำอาหารของประเทศเรามากๆนะคะเพราะคนไทยอย่างเราชอบทำกับข้าวมากๆเลยแล้วต้มผัดแกงทอดต่างๆพวกกลิ่นเครื่องแกงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไปรบกวนในส่วนของในตัวบ้านด้วยนะทุกคนเราสามารถทำอาหารได้เต็มที่เลยนะคะสำหรับห้องครัวนี้นะคะหมายบอกเลยว่าเขาให้ครัวไซส์ใหญ่ค่ะเหมาะกับครอบครัวขนาดใหญ่หรือว่าขนาดกลางนะคะใช้งานได้จริงทุกตารางเมตรเลยค่ะทุกคนอย่างฝั่งด้านนี้นะคะเราก็จะบิวนะคะเป็นลักษณะครัวรูปตัว L เหมือนในบ้านตัวอย่างก็ได้เนาะเขาเดินระบบน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะวางอ่างล้างจานซิงค์ล้างจานตรงนี้ค่ะด้านข้างมีพื้นที่เหลือนะคะเราจะวางตู้เย็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ทำได้ขึ้นอยู่กับการออกแบบห้องครัวของเรานั่นเองส่วนอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งของ cooking นั่นเองนั่นเท่ากับว่าในห้องครัวเราสามารถมีครัวได้ถึงสองฝั่งนะคะและที่เนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าเราทำกับข้าวพวกกลิ่นแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะติดตั้งพวก hood ดูดควันถ้าใครอยากจะติดพัดลมระบายอากาศในส่วนพื้นที่ครัวตรงนี้ทำได้เลยนะคะเพราะว่าผนังของบ้านเนี่ยเขาก่อสร้างด้วยอิฐมวลเบานั่นเองค่ะเราเจาะได้นะคะเราทุบได้เลยค่ะโดยที่ไม่กระทบโครงสร้างหลักของบ้าน ในห้องครัวยังไม่หมดนะทุกคนค่ะเขามีหน้าต่างให้อีกหนึ่งจุดด้วยค่ะไว้เปิดระบายอากาศแล้วก็มีประตูนะคะที่เปิดเชื่อมไปสู่บริเวณด้านหลังที่เป็นลานซักล้างติดกับห้องครัวตรงนี้ค่ะเขาจะเป็นพื้นที่ของโซนลานซักล้างนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ของโซนซักรีดนั่นเองนะคะตรงนั้นเนี่ยจะอยู่บริเวณในร่มเลยค่ะวางเครื่องซักผ้าอบผ้าได้โครงการเขาคิดมาให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะวางตรงนั้นเนี่ยของเราไม่เสียหายแน่นอนนะคะก็หลบแดดหลบฝนได้ดีเลยค่ะ จากห้องครัวค่ะไหมจะพาทุกคนนะคะไปสู่พื้นที่ของโซนพักผ่อนกันอีกฝั่งหนึ่งบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้ค่ะที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นประตูทางเข้านะคะ ที่เชื่อมจากที่จอดรถนั่นเองนะคะ ประตูอยู่ตำแหน่งนี้เวลาเราลงจากรถซื้อของต่างๆ ผ่านประตูนี้ค่ะ ตรงเข้าสู่ห้องครัวได้เลยนะคะ ส่วนติดกันด้านนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สี่ค่ะ ถ้าบ้านไหนมีผู้สูงอายุห้องนี้เหมาะมากๆค่ะ สำหรับห้องนอนที่สี่นี้นะคะ ทุกคนค่ะ feel ของห้องเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ จากพื้นที่ส่วนอื่นของบ้าน เพราะว่าห้องนอนนี้เนี่ยนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาให้เป็นพื้นลามิเนตลายไม้เลยค่ะ เหมาะมากๆที่จะทำเป็นห้องนอน ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือเป็นห้องนอนของแขกก็ได้นะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เตียงนอนไซส์ใหญ่วางได้สบายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ วางได้ครบตู้เสื้อผ้าโต๊ะข้างเตียงโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางได้หมดเลย และเป็นห้องที่มีความโปร่งมากๆ เพราะว่ามีหน้าต่างนะคะ ให้ถึงสองบานด้วยกัน เปิดตรงนี้ออกไปค่ะ สามารถมองเห็นวิวสวนด้านข้างบ้านได้เลยนะคะ และมีห้องน้ำส่วนตัวไว้ให้ด้วย อันนี้สะดวกสบายจริงๆค่ะ ไม่ต้องขึ้นลงบันไดเลย ห้องน้ำอยู่ในห้องให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย แยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียก และมีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีผู้สูงอายุนะคะ หรือไม่ทำเป็นห้องนอน ห้องนี้จะทำเป็นห้อง playroom สำหรับเด็กๆ เหมือนในบ้านตัวอย่างก็ได้ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นห้องทำงานหรือ home theater ก็ได้ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านเลยค่ะ เมื่อทุกๆห้องนอนที่นี่เขามีห้องน้ำส่วนตัวให้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ทางโครงการเขาจึงมีห้องน้ำสำหรับแขกแยกให้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ แล้วก็แยกไว้เป็นสัดส่วนดีมากๆเลยนะคะ บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะคะ ที่มีความเป็นส่วนตัวเนาะนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำเนี่ยก็จะอยู่ตรงกับบันไดนั่นเอง อันนี้ก็คือจะแยกเป็นสัดส่วนที่ชัดเจนมากๆ ห้องน้ำเป็นแบบ powder room ค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นแล้วก็กลิ่นต่างๆในห้องน้ำให้อีกด้วย ส่วนด้านหลังตรงนี้ที่เขาเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นห้องน้องแมวอ่ะ เดิมทีอ่ะมันจะเป็นห้องเก็บของทุกคน ซึ่งขนาดประตูอ่ะไหมสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็คือประตูสูงกว่าไหมแล้ว เพราะฉะนั้นของชิ้นใหญ่ ของไซส์ใหญ่ของต่างๆ ที่เราไม่รู้ว่าเราจะเก็บตรงไหน และต้องการห้องเก็บของขนาดใหญ่ที่นี่ค่ะ ตอบโจทย์เลยสูงด้วย แล้วก็มีขนาดลึกด้วยนะคะ เก็บได้หมดเลย ถ้ามีสัตว์เลี้ยงก็ปรับเปลี่ยนแบบในบ้านตัวอย่างได้ ส่วนบันไดนี้อันนี้เป็นไอเดียนะคะทำให้ดูเนาะ บางคนนะคะก็อยากจะมีแบบชั้นเก็บรองเท้านอกเหนือจากด้านหน้าบ้านแล้ว หรือว่าเป็นชั้นเก็บหนังสือไว้บริเวณนี้นะคะ เก็บได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ สำหรับโครงสร้างบันไดของที่นี่ค่ะ บอกเลยเวลาขึ้นลงอ่ะแบบบ้านชิเซนคือแข็งแรงแน่นอน เพราะว่าเขาให้เป็นโครงสร้างเหล็กขึ้นลงคือไม่มีเสียงดังแน่นอนค่ะ แข็งแรงแน่นปึก มาดูชั้น สอง ของแบบบ้านชิเซนกันค่ะ ชั้น สอง นี้เนี่ยนะคะ floor to ceiling โครงการจะให้อยู่ที่ สองจุดหก เมตรด้วยกันนะคะ พื้นของชั้น สอง ทั้งชั้นเลยก็จะเป็นพื้นลามิเนตลายไม้นั่นเองนะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะเป็นชั้นที่เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนทุกๆห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัว และมีพื้นที่อเนกประสงค์ขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่เป็นลักษณะทรงเป็น L shape นะคะ แบบนี้ค่ะทุกคนขึ้นมาถึงเนี่ยนะคะ ก่อนที่จะพาไปดูห้องนอน ตรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะรูป L shape เข้าไปใช่ไหมผนังด้านนี้ค่ะ เราจะทำเป็นมุมกาแฟของเราก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยมีของเล่นของสะสมพวกอาร์ตทอยต่างๆ เนรมิตให้กลายเป็นตู้โชว์ตรงนี้กันไปเลยได้เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ค่ะ เราจะทำให้เป็น Family Area เป็นมุมทำงานอดิเรกก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ที่เด็กๆเนี่ยรวมตัวกันก่อนที่จะแยกย้ายไปพักผ่อน หรือบางคนอยากจะติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆเอาไว้นะคะ ดูด้านบนก็ได้ เผื่อว่าด้านล่างเรามีแขกไง ด้านบนก็ให้ลูกๆของเราเนี่ยนะคะทำการบ้านนั่งเล่นอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ได้เลยค่ะ และพื้นที่ Family Area ของเขาเนี่ยนะคะโปร่งแล้วก็สว่างมากๆ เพราะเห็นไหมคะว่าเขาจะมีหน้าต่างให้นะคะ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างค่ะ ห้อง Master Bedroom ค่ะทุกคนสำหรับแบบบ้านชิเซนนี้นะคะ เขาจะได้อยู่บริเวณโซนด้านหน้าบ้านเลยค่ะ แล้วก็มันเป็นสัดส่วนในการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ง่ายมากๆนะคะ ด้านนี้เข้ามาก็ยกให้เป็นพื้นที่ของโซนนอนไปเลยค่ะ เตียงนอนไซส์ใหญ่ได้เลยนะคะ โต๊ะข้างเตียงทั้งสองฝั่งได้ บริเวณปลายเตียงค่ะ เราจะมีทีวีจอใหญ่ๆ ห้าสิบ นิ้วได้เลยนะคะ และตรงนี้ยังมีพื้นที่นะคะ เหลือที่เราพอจะบิวชั้นวางหรือว่าตู้โชว์ของได้เลย ส่วนตรงกลางนะคะ ที่จะเป็นพื้นที่แบ่งแยกระหว่างโซนนอนกับ walk-in closet อะค่ะ เขาจะมีหน้าต่างบานใหญ่ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของช่องแสงให้ ตำแหน่งตรงนี้มันจะทำให้แสงสว่างเข้ามาในพื้นที่ของบริเวณห้องนอนเนี่ยแสงเพียงพอค่ะ โดยที่ช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราแทบไม่ต้องเปิดไฟได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ให้พื้นที่เป็นของ walk-in closet ไปได้เลยค่ะ ถ้าอยากจะแบ่งเป็นสัดส่วนพื้นที่ให้ชัดเจนเราจะกั้นก็ได้นะ หรือว่าเราจะเปิดโล่งแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ และสามารถที่จะบิ้วตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดหก เมตรทำได้ทั้งสองฝั่งค่ะ เผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับวางโต๊ะเครื่องแป้งไซส์ใหญ่ๆ อยู่ข้างหน้าต่างแบบนี้ เวลาที่ผู้หญิงอย่างเราอ่ะแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แสงสว่างจากธรรมชาติดีมากๆเลย ติดกันค่ะจะเป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ของแบบบ้านชิเซนค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ กว้างๆนะคะ แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งไว้ชัดเจนเลยค่ะ ด้านนี้จะเป็นพื้นที่ของโซนเปียกนั่นเองนะคะ พื้นเนี่ยจะต่างระดับกันเลยนะทุกคน เวลาอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมันก็จะไม่ไปเลอะพื้นที่ในส่วนของโซนแห้งนั่นเอง ใส่ฉากกั้นได้เลยค่ะ สเปซเขาใหญ่แล้วก็กว้างอยู่ หรือว่าจะใส่ม่านห้องน้ำก็ได้นะคะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของกระจกแล้วก็อ่างล้างหน้าค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่โซนแห้งนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นสุขภัณฑ์นั่นเองค่ะ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะมีช่องแสงหรือว่าหน้าต่างนะคะ ให้ถึงสองบานด้วยกัน เปิดระบายอากาศลดกลิ่นลดความอับชื้นในห้องน้ำได้เลยค่ะ นี่คือห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนี้นะคะอยู่โซนด้านข้างของบ้านค่ะ เป็นห้องที่โปร่งเหมือนกันนะคะ วางเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆได้หมดเลย เตียงนอนค่ะ ห้า ฟุตกำลังดี เฟอร์นิเจอร์ต่างๆจัดวางได้ครบเลยนะคะ แสงสว่างที่ได้ค่ะ มีหน้าต่างให้ถึงสองบานบริเวณด้านข้างบ้าน และมีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วยนะคะ ใช้งานสะดวกแยกโซนเปียกโซนแห้ง พร้อมหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นค่ะ มาถึงห้องนอนที่สามของแบบบ้านชิเซนกันค่ะ ห้องนอนนี้นะคะ ขนาดกว้างขวางเหมือนกันอยู่สบายเลยค่ะ เตียงนอนไซส์ใหญ่แบบในบ้านตัวอย่างวางได้เลย มีพื้นที่ไว้วางตู้เสื้อผ้านะคะ บิวสูงจรดฝ้าเพดาน สองจุดหก เมตรกันไปเลย โต๊ะข้างเตียงได้ครบหมดเลย มีหน้าต่างบริเวณด้านหลังให้ สอง จุดมาพร้อมกับห้องน้ำส่วนตัว แยกโซนแห้งโซนเปียกไว้นะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านของเราไม่เยอะค่ะ ห้องนี้ปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ จะเป็นห้องออกกำลังกาย เป็นฟิตเนสส่วนตัวในบ้านของเราก็ได้หรือว่าจะกลายให้เป็นห้องทำงานหรือ home theater ก็ได้ค่ะ ไหมพาดูครบแล้วค่ะกับแบบบ้านชิเซนนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวฟังก์ชันใหญ่ Japanese Style นั่นเองนะคะ ที่มีการผสมผสานความมินิมอลพร้อมกับ space นะคะ ที่จะขยายพื้นที่ทำให้เราได้ใช้งานในทุกพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะสำหรับใครค่ะที่กำลังมองหาบ้านในโซนสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศโครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ โครงการนี้น่าสนใจมากๆกับราคาเริ่มต้นที่ดีค่ะเพียงแค่ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทไปจนถึง เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทแค่นั้นยังไม่พอนะคะใครที่สนใจค่ะลงทะเบียนเพื่อเข้าเยี่ยมชมโครงการรับส่วนลดเพิ่มนะคะสูงสุดอีก หนึ่งแสน บาทกันไปเลยค่ะรายละเอียดทั้งหมดนะคะแนะนำให้มาพูดคุยกันที่สำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นมาดูบ้านที่มีความเป็นมินิมอลแต่ฟังก์ชันด้านในบ้านบอกเลยว่าเขาให้ใหญ่จัดเต็มไม่มินิมอลแน่นอนนะคะวันนี้ Home Around นะคะเรามาถึงในย่านประชาอุทิศ เก้าสิบ แล้วใหม่จะพาไปทานอาหารฟิวชั่นนะคะยกครอบครัวไปทานได้เลยในราคาที่ feel good มากๆค่ะและอยู่ไม่ไกลจากโครงการด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน Eat Around Kitchen ค่ะร้านนี้แหละใครที่มีครอบครัวหรือว่ากำลังมองหาร้านอาหารในโซนประชาอุทิศนะคะแนะนำเลยเขาบอกเลยนะว่าเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นในราคาที่ feel good สบายกระเป๋าเราเลยนอกจากจะทานอาหารแล้ววันนี้ก็จะมาทานบิงซูที่นี่ด้วยค่ะ เมนูอาหารพร้อมแล้วบางส่วนคนพร้อมแล้วถุงมือพร้อมแล้วเหลือแต่ signature ของทางร้านคุณผู้ชมค่ะเมนูนี้เจ้าของร้านเขาขอมาเสิร์ฟเองเลยนั่นก็คือกุ้งสาดนั่นเองค่ะ อุ้ยสวัสดีค่ะพี่บีกับพี่แอมค่ะวันนี้เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลยเหรอคะอือแนะนำเมนูก่อนเลยแล้วกันนะคะที่ไหมสั่งอันนี้ก็ถือว่าเป็น signature ของทางร้านเขาบอกว่าถ้ามาที่ Eat Around Kitchen จะต้องสั่งกุ้งสาดค่ะนี่คือแค่ไซส์เล็กของเขานะคะซึ่งมันก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วยแต่ชะนีร่างเล็กอย่างเราก็ต้องทานไซส์นี้ก่อนเนาะนอกจากนี้ค่ะจะมีผัดไทยนะคะผัดไทยกุ้งสดห่อไข่ค่ะ signature เขาเมนูนี้ก็ห้ามพลาดเหมือนกันแล้วก็นี่ค่ะอันนี้นะคะก็คือมาม่าหม้อไฟต้มยำทะเลนั่นเองค่ะแล้วก็ของทานเล่นที่ไหมสั่งมาวันนี้ก็เป็นคาลามารีค่ะอีกอย่างหนึ่งเครื่องดื่มให้สดชื่นเขาแนะนำเลยน้ำส้มของเขาค่ะส้มเขียวหวานทุกคนส้มเขียวหวานที่นี่พิเศษนะคะเพราะว่าเขาจะให้เนื้อส้มมาด้วยค่ะแล้วก็ความหวานของเขานะคะมาจากหญ้าหวานนั่นเองอุ้ยส้มแล้วดีแล้วต่อสุขภาพเข้าไปใหญ่เลยค่ะนี่มีเนื้อส้มเข้ามาให้ด้วยค่ะ คือจะบอกว่าทุกคนกุ้งถังที่นี่เนี่ยนะเขายังมีรสชาติของความเข้มข้นอยู่แต่เขาปรับลงมานะคะไม่ให้แบบเผ็ดโดดจนเกินไปเพื่อให้เด็กๆอ่ะทานง่ายค่ะกุ้งเขาตัวใหญ่เบิ้มเลยอ่ะดูสิมา ตรงนี้แรก อืมหอมซอสเขาก็เป็นสูตรพิเศษ ใครที่อยากจะมานะคะ Eat Around Kitchen นะคะอยู่ติดเลียบวงแหวนประชาอุทิศทุกคนที่จอดรถข้างหน้ามีกว้างขวางเลยค่ะแล้วก็มีหลายโซนด้วยพาครอบครัวมาทานได้เลยอาหารอร่อยมาก ครกจิ๋วจ้า นี่ดูสิเอาไว้บดพริก กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานด้วยค่ะทุกคนเขาบอกเลยว่า signature ของที่นี่ก็คือบิงซูนั่นเองนะคะและพิเศษของเขาคือเนื้อตัวนี้ค่ะปกติที่อื่นมันจะเป็นน้ำแข็งใช่ไหมแล้วก็ออกมาเป็นเนื้อของตัวบิงซูแต่ว่าที่นี่อะค่ะใช้เป็นแบบ น้ำนะคะแล้วก็ผ่านเครื่องให้ออกมาเป็นน้ำแข็งแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะเนียนนุ่มมากก็ฉ่ำเข้มข้นกันไปเลยค่ะส่วนแบบหน้าที่เขาจะให้จริงๆอะที่เนี่ยบิงซูเขาจะมีหลายหน้ามากแต่วันนี้นะคะที่ไหมทานเลือกมาก็จะเป็นชาไทยนั่นเองนะมากับน้องหมี่แล้วก็วิปครีม รวมถึงนี่ค่ะราดเลยเราชะนีของเราต้องนมข้นจุกๆลงไปบนนี้นะจ๊ะ ทำเลสุขสวัสดิ์ประชาอุทิศโซนนี้เนี่ยของกินก็อร่อยแถมโครงการคุณภาพ ที่ทาง เอ พี ไทยแลนด์ เนี่ยนะเขาคัดสรรมาให้เราแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทำเลที่น่าอยู่มากๆ ฝากไว้เลยค่ะกับโครงการ Moden ประชาอุทิศ เก้าสิบ นั่นเองนะคะ โครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ซีรีส์ใหม่ Japanese Style นั่นเองนะคะ ที่มีความเรียบง่าย มีความมินิมอลค่ะ แล้วก็ผสมผสานการอยู่อาศัยในชีวิตของคนเมืองได้ลงตัวมากๆ บนทำเลศักยภาพค่ะที่เดินทางสะดวกนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางด่วนถึง สอง สาย เดินทางไปพระรามสาม สาทรแล้วก็บางนาได้สะดวก ในราคาเริ่มต้นนะคะ สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง เจ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท กับแบบบ้านที่มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ค่ะสำนักงานขาย เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนัดหมายนะคะ ลงทะเบียนนัดหมายเพื่อเข้าเยี่ยมชมล่วงหน้าเนาะยังได้รับสิทธิ์ส่วนลดสูงสุดอีก หนึ่งแสน บาทด้วยโอ้โห โครงการนี้น่าอยู่มากๆไหมชอบฟังก์ชันด้านใน บอกเลยว่าจัดเต็มให้สำหรับโครงการนี้แน่นอน และส่วนกลางอย่างคลับเฮาส์ก็สวยจริงๆค่ะ พูดไปก็คงเห็นภาพไม่ออกใช่ไหมแนะนำให้มาเยี่ยมชมด้วยตาของคุณเองนะ แต่ที่แน่ๆรายละเอียดของโครงการค่ะ ใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามในทุกๆช่องทางของ Home Buyer เป็นกำลังใจให้ใหม่แล้วก็ทุกคนด้วยนะคะ และเจอกันใหม่ค่ะ ครั้งหน้าใหม่จะพาไปดูโครงการบ้านหรือว่าคอนโดที่ไหนที่น่าสนใจ และเช็คอินร้านอาหารอร่อยๆ ตรงไหนอย่าลืมติดตามชมและเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย